ครับสวัสดีครับสวัสดีหมอพานนะครับ
สวัสดีครับสวัสด
ค่ะสวัสดีค่
ผม
ี
ะ
ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี น้องนิวทุกคนทุกท่าน
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาหมอพานเนาะจะมาแสดงความดีใจแล้วก็มาตามแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี โอ้ยเลขธูปในถาดศูนย์หกใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ นี่จุดวันที่สิบห้า
ปาศูนย์หก
อ่า
มีมีคนถูกกับหมอพานไหมครับเลขศูนย์หกได้ได้บอก เอฟ ซี ไหมครับหมอพาน
บอกบอกบอก
โอ้
บอกบอกในช่อง
อืม
แบบในช่องของไลฟ์สดของหมอกุ๊ก
โอ้ครับแล้วมีทาง เอฟ ซี ทางช่องนี่โทรมาถามมาไหมครับหมอพานเลขศูนย์หก
โทรมาถามอยู่ฮะโทรโทร้มาถามอยู่
โอ ครับครับแสดงว่าท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภกับหมอพานเยอะเลยใช่ไหมครับในงวดที่ผ่านมา
ครับผมใช่ใช่
อ่าครับแล้วก็ที่หมอพานให้ไว้เก้าสองด้วย เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เลขเลขรถไถสามสองแปด
อืม
โอ้โห ถ้าเกิดสามสองเก้านี่จะได้สามตัวโต๊ดเลยเนาะหมอพาน
ครับผม
ครับเสียดายเนาะเป็นเลขรถไถของคุณพ่อแต่ว่าลืมไป งวดนั้นที่หมอพานบอกว่าคุณพ่อมาบอกเลขหกศูนย์เพราะว่าเราเราพูดถึงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเนาะ
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ทันได้คิดถึงว่าฝันเห็นคุณพ่อมันจะท่านเคยมาบอกเลขหกศูนย์
ครับครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะออกตัวเก่าเนาะออกตัวที่เคยออกหกศูนย์ที่
เออ ครับ
พ่อมาบอกพี่ชาย
ครับ เพราะว่าเลขตัวนี้นี่คุณพ่อเคยมาบอกหกศูนย์ฝันเกี่ยวกับท่านเนี่ยแสดงว่าเลขจะออกหกศูนย์แน่เลย
อืม
อืม
เราไม่คิดไปว่าแกจะมาบอกตัวเก่า
ครับผม แล้วแล้วเลขตัวหกศูนย์นี่ก็คือบอกบอกในช่องของหมอกุ๊กใช่ไหมครับ
ใช่เพราะช่องช่องไลฟ์ของหมอสกุป
อ๋อช่องในตอตอใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่
อืม
มันเป็น เอ่อ พิธีบวงสรวงด้วยหรือเปล่าคะวันนั้น
อันนี้จะเป็นพิธีการบวงสรวงครูบาอาจารย์
ครับ
อืมค่ะ
อ่า
ครับ ก็เลยจุดขอโชคขอลาภแล้วก็บอกไปทางช่อง
ใช่ ใช่
อืมครับครับผมแล้วแล้วช่องกับหมอกุ๊กนี่ก็คือไลฟ์สดเกี่ยวกับการดูดวงอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอพาน
ครับการดูดวงการอ่า เผยแผ่ศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้านไปด้วย ในการปัดเป่าในการเสริมดวงไปด้วย
อ๋อ ครับผมเนาะก็ไปติดตามหมอกุ๊กได้เลยเข้าไปพูดคุยไปกดติดตามไปคอมเมนต์เนาะนะครับไปพูดคุยถ้าเกิดใครอยากรู้เกี่ยวกับศาสตร์ภูมิปัญญาการปัดเป่าการรักษา
อืม อืม
นะครับผมหรือว่าอยากมีโชคมีลาภอยากมีปังเสริมดวงเสริมปังนี้ก็ไปกดติดตามเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนหมอกุ๊กไลฟ์สดเนี่ยก็คือจะพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะ
ใช่
เผื่อมีท่านท่านท่านผู้ชมที่แบบสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ให้ไปถามหมอกุ๊กในไลฟ์สดได้เลย
ใช่มีปัญหาในชีวิตในครอบครัวของเรามีปัญหาอะไรนะ
อืม ครับ
ไม่มีทางออก
ครับ
ก็มาปรึกษาได้
ครับผม
นะ
เนาะแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็แบบสุขภาพทางด้านการงาน
ใช่ การงานการเงินของเราเนี่ยแหละไม่ค่อยคล่องตัว
นะครับ อืม ครับผม
ก็จะมาสอบถามกับหมอกู้ไก่หลายท่าน
ครับผม
ก็ให้อ่าให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่
ครับ
ให้มีความสุขได้ให้ผ่อนคลายได้เนาะ
ครับครับผม ครับผมแล้วก็เห็นหลายท่านเหมือนกันเนาะโทรมาหาบอกว่าได้มาปัดเป่ากับหมอกุ๊กกับหมอพานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
นะครับจะอาจจะไม่ได้โชคลาภในงวดงวดนั้นเลยแต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบทางสุขภาพทางด้านการงานอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืมครับก็จะดีขึ้นนะครับผมไม่น้อยก็มากเนาะไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม บาง บางท่านบอกว่าปัดเป่าเลยไม่เห็นรวยเลยเห็นคอมเมนต์มาเอ้า
เออ ครับ
จะให้รวยได้ไงคุณเคยทำกรรมกรรมเวรมาอะไรกี่ภพกี่ชาติมาแล้วเนาะ
ครับผม
จะให้มาปัดเป่าแค่ครั้งเดียวจะให้รวยเลยมันเป็นไปไม่ได้อ่า
อืม ครับครับผมมันต้องดูที่บุญที่เวรที่กรรมของเราด้วยเนาะ
อืม ใช่ ค่อยๆทำไปเนาะ
อืมครับผมจะให้ปัดเป่ารอบเดียวเป็นมหาเศรษฐีเลยมันก็ยังไงอยู่เนาะ
ผมคงไม่มีที่อยู่อ่ะอย่างนั้นน่ะ
เออถ้างั้นมันก็รวยทั้งประเทศแล้วนะ <laughs> ครับครับผมอันนี้มันก็เป็นแบบเกี่ยวกับความเชื่อเราทำแล้วเราสบายใจเราทำแล้วเรามีความรู้สึกที่ดีอย่างนี้เนาะ
ใช่ผมคงไม่อยู่ที่นี่แล้ว <laughs> ใช่ ใช่ใช่
อืมนะครับ
เราเน้นความสบายจิตสบายใจของเราก่อน
ครับผม
แล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเองเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็คือทางหมอพานกับหมอกุ๊กน่ะไม่ได้ให้แค่เกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับการปัดเป่าโชคลาภก็ให้ถูกด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เท่ากับของหมอพานที่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยในงวดที่ผ่านมาใช่ไหมครับเพราะว่าเลขธูปก็ศูนย์หกแล้วก็เลขความฝันเก้าสอง
อืม ใช่ อืม
อืมถ้าเกิดไปตัดนี้ก็จะถูกเก้าสองตรงๆเลยนะครับ
อืม ใช่
อืมค่ะ
เรียกว่าเกือบถูกสามตัวนะครับท่านผู้ชมเลขรถไถของคุณพ่อสามสองแปด
อืม
โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับถ้าเปลี่ยนจากเปลี่ยนเป็นเก้านี่ถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับผมแล้วทีนี้หมอพานล่าสุดเนี่ยก็ฝันใหม่แล้วใช่ไหมครับเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> ครับฝันแบบ ก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะถ้าน้องนิวมาจะเอาให้เอาเอาตัวเลขอันไหนให้น้องนิวเนาะเพราะเมื่อคืนก็ฝันเฉยๆเลยอืม
อ๋อ อ๋อพอตกดึกมาฝันเลย
ใช่ฝันฝัน จะจะสว่างแล้วล่ะตอนนั้นก็จะสว่างแล้ว
อ๋อ
ก็มาฝันฝันว่าเห็น
ครับ
อ่าคนเฒ่าคนแก่ที่เสียชีวิตไปเนาะ
ครับ
มีพ่อมีปู่มีทวดมีตามียายที่เสียไป อ่ามารวมตัวกัน
อืมค่ะ
ครับ
อ่าก็มาเหมือนกับว่าจะมา อ่าอยากจะมาได้บุญได้กุศลด้วยหรือเปล่าเพราะว่าทางหมอพานพุทธศิลป์แล้วก็แม่หมอกู้ไก่ก็สวดมนต์ทุกวัน
ครับ
อ่าเจริญภาวนากันทุกวันก็อยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลด้วย
ครับ
อ่าอยากมาขอบุญ
อ๋อ
อืมแต่เราก็แผ่ไปให้ทุกวันนั่นแหละ
ครับผม
อืมแต่สงสัยจะอยากมาให้โชคด้วยมั้งนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่างวดเมื่อกี้คุณพ่อก็มาเข้าฝันเนาะ
อืม อืม
เออใช่ๆ
ค่ะ
อืมก็เลยมากันหลายท่านเลย
ใช่มา
ก็คือส่วนใหญ่เป็นแต่คนที่สูงอายุมีอายุเยอะใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วมาทำอะไรครับในความฝันที่หมอพานเห็น
เหมือนกับว่ามาแบบ มันมีงานอะไรสักอย่างนี่แหละแกมาแกจะมีมีงานมีงานสังสรรค์หรืองานบุญอะไรนี่แหละแกมาร่วมแสดงความยินดีด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
มาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อ
หน้าตาสดชื่น
ครับ
สงสัยได้อิ่มบุญกับพวกเราที่เคยทำมา
อืม ครับผม
แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ละวันเราก็จะสวดมนต์เจริญภาวนานะเพื่อจะสร้างเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
อ๋อ
เป็นที่พึ่งทางใจให้กับ ท่านผู้ชมหรือว่าใครที่มาปัดเป่ากับเราหรือเสริมดวงกับเราเนี่ยเราจะขอเราจะให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วก็จะเชิญเข้ามาทำพิธีด้วยกัน
อ๋อ
ในการทำพิธีเราก็จะให้มานั่งสมาธิเจริญภาวนาแล้วก็รับเขาเรียกของ
ครับ อ๋อ
อ่าคาถาที่เป็นมงคลให้แก่กับชีวิตของเราให้มีจิตใจที่มันอ่าสบายจิตสบายใจขึ้น
ครับ ครับผม
อ่าเพื่อจะไปต่อสู้ในชีวิตประจำวันของเราอ่า
อืม ครับผม
อืม
ก็คือหมายถึงคนที่อยู่ในกลุ่มของหมอพานเนาะ
อืม
นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคนในกลุ่มก็จะได้ร่วมพิธีไปด้วยแบบนี้
ใช่ใช่
นะครับผมก็จะได้มีบุญมีโชคลาภวาสนาด้วยกันนะครับ
ใช่
ทุกครั้งที่หมอพานกับหมอกุ๊กทำพิธี
อืมเขาเรียกว่าบุญมาบุญสัมพันธ์กัน
นะครับ บุญสัมพันธ์กันนะครับเนาะแล้วเกี่ยวกับที่หมอพานนิมิตฝันในลักษณะนี้ส่วนตัวหมอพานคิดว่าเป็นอะไรครับ
ใช่
ที่ฝันเกี่ยวกับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่มารวมกันอย่างนี้ครับ
อ๋อบรรพบุรุษถ้าเป็นบรรพบุรุษเนี่ยมันจะเป็นถ้าตีเป็นตัวเลขก็ บรรพบุรุษก็ของของสูงเนาะที่เขาเคารพบูชาก็ตีเป็นเก้า
ครับ ครับ เก้า
อืม ตีเป็นเก้าแต่ขณะที่
อืม
ที่ญาติผู้ใหญ่ที่จะกลับแล้วน่ะ
ครับ
ที่มาบอกมาแสดงความยินดีด้วยแล้วอ่า แกก็บอกตบท้ายไปด้วยนะนะว่า
อ๋อ
มีตัวเลขบอกด้วยอ่า
อ๋อ ครับ
ตบท้ายไปให้ด้วยว่าหกสาม
หกสาม
ใช่
อื
อืม
ม ครับ หกสาม
อืมถึงเวลาแกจะกลับปุ๊บแกก็บอกว่าหกสาม อืม
อ๋อ ครับหก
อืมค่ะ
อืมหกสาม
สาม อืม
แกบอกหกสามใช่ไหม
ใช่เห็นเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยว่าหกสามเลย
ครับ ครับ แต่คนแก่ก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้วเหมือนที่หมอพาน
อืม
ค่ะ
ตีเลย
อืม
คนแก่ก็เก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าที่
แล้วที่ตอนคุณพ่อเสียใหม่ๆแล้วพี่ชายพี่พานฝัน คุณพ่อก็มาบอกตรงๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะศูนย์หก
ใช่บอกตรงๆเลยศูนย์หกตรงๆเลย
อืมค่ะ
อืมครับ
พี่ชายก็บอกว่าวันงานอยู่ก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่เป็นแบบบรรพบุรุษหรือว่าปู่ย่าตายายทวดของหมอพานนี่แหละครับ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับที่หมอพานฝันเห็น
อืม ใช่ใช่
เออ ครับ เป็นเก้าหกสาม
เก้าหกสาม
อืมครับ
หรือจะไปตัดอะไรก็ได้หกสาม
ครับ เก้าหกสามเป็นเก้าสามหกสามมีก็ได้เนาะหมอพานเนาะ
อ่า อ่า ได้ได้
ค่ะ
อืม ครับ ก็ก่อน
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกมาแข็งๆก็คือหกสามแม่นบ่ค่ะ
หกสาม แมนเห็นจะชัดเลยว่าหกสามควรจะไป
อืม ครับ ครับ ก็คือในในความฝันนี่เหมือนจะมางานกินเลี้ยงหรือว่ามางานสังสรรค์อะไรสักอย่างใช่ไหมครับหมอพาน
อืมมาแสดงความยินดีอะไรสักอย่าง
อืม ครับ มาแสดงความยินดี
หรือจะมาแสดงความยินดีว่าเราจะถูกหวยกันหรือเปล่า <laughs> เราจะถูกเลขกันหรือเปล่า
เออครับ ครับ
อ่า
ตัวหกสามนี่บ่จักเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
อ่า อืม
ไม่แน่อาจจะมาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานว่าจะมีโชคมีลาภ
อ่า
ค่ะ
มีงานใหญ่
อ่า อ่า
นะครับผมในอนาคตเนาะ
อ่า
ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม อืม แล้วก็หมอพานก็เลยว่ามีความรู้สึกเกี่ยวกับเลข เลขของปู่ท่านที่ว่าให้ไว้ตั้งแต่รอบก่อน
ใช่
เลขศูนย์เจ็ดสามใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ ใช่ใช่หกศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนี่ก็ยังไม่ลืม
ครับ ทำไมทำไมล่ะครับผม
ยังไม่ลืม
ทำไมหมอพานชอบเลขศูนย์เจ็ดสามครับ
เพราะมันเป็นอะไรที่บังเอิญมากนะ
ครับ
ที่ที่เราขณะที่เรานึกถึงทวดที่ตายไปอ่ะเออที่เสียไปอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราไปเปิดไปเจอพอดีอ่ะ
ครับ
ไปเจอไปเจอพอดีกับตะกรุดที่แล้วก็มีเป็นตะกรุดแล้วก็มีแบงค์ยี่สิบติดกับตะกรุดไว้แม็กใส่ตะกรุดไว้เลยนะ
ครับ
เราไปขี้ออกก็ไปเจอเออเราก็ชงดอ่าเราก็คิดในใจว่าโอ้อาจจะใช่อาจจะปู่จะมาบอกโชคบอกลาภหรือเปล่า
อืมครับ
เราก็ยังฝังใจอยู่อืมยังฝังใจเพราะว่าเชื่อมั่นปู่ทวดเนี่ย
ครับผม
ชอบเล่นเลขมาก
ครับ
อืมค่ะ
ซื้อทุกงวดไม่เคยขาด
เออ
อืมจะถูกหรือไม่ถูกกูจะต้องซื้ออะแต่ก็ถูกบ่อยด้วยนะถูกบ่อยด้วยในการเสี่ยงโชคของแก
ครับ ครับ เออ ครับ ครับ
อืม
ก็คือว่าปู่ทวดเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ
ใช่
หมอพานก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นปู่ทวดท่านที่มาบอกหมอพานเนาะ
อืมใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ตกดึกมานี่ก็ฝันจริงๆด้วยฝันเกี่ยวกับบรรพบุรุษเกี่ยวกับปู่ย่าตายายอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่
อืม รวมๆนี้ในความฝันมากันเยอะไหมครับหมอพันธุ์ที่ที่เห็นในความฝันนะครับ
เยอะเยอะเยอะอยู่ประมาณสักเกือบสิบคน
โอ
ญาติ้ญาติเก่าๆที่ท่านได้เสียบรรพบุรุษที่เสียไป
อืม แต่ว่าในฝันนี่คือเสียชีวิตหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่หมดทุกคนเลยมาหา
คะ?
อืม ครับ เออ ก็สื่อได้นะเลขตัวนี้ ศูนย์เจ็ดสาม
อืม
ว่าอาจจะมี
อืม
ค่ะ
ศูนย์แน่นอนงวดนี้
อืม
นะครับ เพราะว่าหมอกุ๊กกับหมอพานเนี่ยต่าง ต่างคนก็ต่างเห็นฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อืม ครับ ก็ไม่แน่เนาะอาจจะไม่หนีเลขศูนย์นะครับ
ค่ะ
อืม ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
นะครับ ครับ แล้ว แล้วเกี่ยวกับช่องของหมอกุ๊กเนี่ย มี มีเวลาที่ไลฟ์สดแน่นอนไหมครับ หรือว่าไลฟ์ ไลฟ์เป็นยังไงครับหมอพันธุ์
ส่วนมากจะไลฟ์สดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงถ้ามีมีมีผู้ชมเข้ามาเยอะก็เลยไปสักบ่ายหนึ่งจาก
อ๋อ
สิบสาม ถึงสิบสามนาฬิกา
อืม อ๋อ ครับ ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสามนาฬิกา
ใช่ประมาณนั้น
อืม นะครับผม
ถ้าไม่มีใครเข้ามาดูก็ก็จะลงก่อนเวลาที่มี
ครับ ก็จะลงก่อนเวลาเนาะ
อืม
นะครับ ยังไงถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปศาสตร์แห่งการปัดเป่า หรือว่าอยากจะเสริมดวงเสริมปังเนาะ
อืม
นะครับ ให้ก็ให้มาติดต่อ ก็คือหมอกุ๊กเนี่ยจะถามตอบนะครับ มีเกี่ยวกับอะไรเหมือนกับประมาณว่าดูดวง
อืม อืมมามาปรึกษากันดีกว่ามาปรึกษาชีในชีวิตประจำวันของเรา
เนาะ เออ เออปรึกษากัน เออ ครับผม
ทำยังไงมันจะดีทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ยังจะดีไหม
ครับผม
อ่า มามาปรึกษากันดีกว่า
ครับผม
เนาะ
เนาะ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยาก อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ อืม ที่มาที่ไปของอะไรนี้ก็ไปติดต่อทางแอปตอตอเนาะ
ได้
แอปตอตอนะครับผมช่อง
อ่าหรือ
ช่องอะไรนะครับผม ช่อง ช่องอะไรนะครับหมอพันธุ์
แม่กุ๊กไก่อะไรนะยานทิพย์
แม่กุ๊กไก่ยานทิพย์นะครับ ในช่องตอตอเนาะ
อืม
นะครับผม ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางเนาะ
อืม อืม ใช่
นะครับ เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวอีกสัก สี่ห้า วันเนาะ เดี๋ยวจะมาตามแนวทางของหมอพานอีกนะครับ
ค่ะ เผื่อฝันดีเพิ่มเติมนะคะเนาะ
อืม
อืม ครับ แล้วจุดธูป จุดธูปขอปู่ชีวกนี่ท่านก็ให้แม่นเหมือนกันเนาะ
ใช่มันมันก็ให้แม่นขนาด
อืม
เออ
ค่ะ
อ่าคุณแม่ที่ว่าบูชาไปเนาะ
ครับ
ไปบูชาก็ยังได้ก็ยังปัง
ครับ
อัน
เออ
อืม
นี้เป็นเลข สาม ตัว แต่ว่าตัวกลางนี่คือเหมือนลบออกเนาะค่ะ
ใช่
เหลือแต่เลข
เออ
ศูนย์ กับเลข หก
เป็น
อืม
อืมพี่นิว
ศูนย์หกแคนๆเลย
ส่วนส่วนมาก
ค่ะ
ท่านจะให้สองตัวนะ
เออ
เออส่วนมากจะให้สองตัวแต่ว่าไปตัดเอาเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมจะอืม
เออ ก็คือจุดธูปนี่ศูนย์หกแขนๆเลยนะครับ จุด
ใช่
ค่ะ
วันเลขออก แต่ว่าหมอพานเนี่ยก็คือตั้งใจจะจุด
อืม
จะจุดแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ
อืม
อืม นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนี่อยากจะบูชาบูชาธูปของหมอพันธุ์กับหมอกุ๊กไปจุดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
เนาะ เพราะว่ามีคุณแม่หลายท่านเหมือนกันนี่บูชาไปจุดแล้วก็เฮง
อืม อืม
ถูกกันหลายท่านเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
อืม หลังจากถูกนี้ก็ไม่ลืมหมอกุ๊กกับหมอพานก็ได้ส่งข้าวปลาอาหารมาให้
ใช่ครับ
นะครับผมเนาะ
ค่ะ
โอเคนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณหมอพานมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผัม
บขอบคุณมากๆครับ
ะ
นะครับ แนวทางของหมอพานนะครับ ผมเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ ยังไงก็ขอท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ